นี่ครับน้องพามา <laughs> นี่ผึ้ง
สูงไอ้ที่สูงก็สูงซะเหลือเกิน
อยู่ต่ำๆเลยข้างทางเลยลอดตาคนไปได้ไงไม่รู้
เออใครจะมามองอย่างเงี้ย ทีแรกผมคิดว่ารังมด
เดี๋ยวเข้าไปดู
จอดรถ
เออคอยส่งเลย
เจาะล่างก่อน ถือให้ไหม
โอ้ยอ่อนอยู่เลยว่ะ
เอาไปเลย
บังกล้องโอ้ ก็กล้องอยู่ข้างหลัง ถือมีดดิ ยืนตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปลนมันมาก ไอ้สัตว์เลย ปอบ
เหยียบมากเลยนะ
มีดมาดิ ฟันมาด้วยเอาเอาคมมาด้วย หลบไปหลบไปใต้มีด มา ไอ้นั่นมาถัง เดี๋ยวเดี๋ยว มา
มันลมดีกว่า
มีดน้อยเอามาปะน่ะ
ต้องระหว่างนาทีเลย มันไม่ผมไม่เหรอ
สูงแล้ว โอ้ยตัวอ่อนขาวจั๊วครับ ตัวขาวจั๊วตัวก็ดุจั๊วเลย <laughs> มีดอ่ะ หลังนี้ขอหมดครับ
หยิบรังลงมาก่อนเลย
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ อุ้ย
ต้นจะไม่ผมน่ะ
หมดไหม
ไปไป พอแล้วพอแค่นั้น ครบโยนลงมาดิ
กดตุ่มบนน่ะ
ตุ่มใหญ่อะนะ
เออทีนึง
ตุ่มใหญ่เลย
ดังติดยังอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ อีกแล้วมั้ง
ของใครวะ
กู น่าจะเป็น
รับดิรับดิ รับผมอะ เรียบร้อยครับ ขาวจั๊วขาวจั๊วเลยหลังนี้อ่อนๆน้ำหวานน่าจะได้อยู่หลังนี้สองขวดขวดสองขวด ไปครับ